สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่จังหวัดน่าน
วันนี้เวลา เก้านาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีอุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทยเสด็จพระราชดำเนินไปวัดดอนมูลตำบลดู่ใต้อำเภอเมืองจังหวัดน่านทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินสภากาชาดไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สภากาชาดไทยจัดถวายผ้าพระกฐินเป็นประจำทุกปีเพื่อให้เจ้าหน้าที่ของสภากาชาดไทยเหล่ากาชาดจังหวัดทุกจังหวัดและประชาชนผู้มีจิตศรัทธาได้ทำบุญร่วมกันปีนี้จะนำเงินโดยเสด็จพระราชกุศลบูรณปฏิสังขรณ์วัดดอนมูลซึ่งเป็นวัดที่สร้างขึ้นเมื่อปี สองพันสามร้อยสี่สิบเก้า สังกัดคณะสงฆ์มหานิกายต่อมาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า พระครูสิรินันทวิทย์เจ้าอาวาสวัดดอนมูลและชาวบ้านได้ร่วมกันสร้างอุโบสถหินอ่อนขึ้นใหม่แทนหลังเก่ารูปทรงคล้ายเรือสำเภาเงินสำเภาทองภายในประดิษฐานพระพุทธรูปสำคัญได้แก่พระประธานปางประธานพรชื่อว่าสมเด็จพระพุทธนิมิตมิ่งมงคลประธานพรเลิศอุดมบารมีหรือหลวงพ่อประธานพรเป็นพระพุทธรูปสำริดศิลปะคันธระและหลวงพ่อสามพี่น้อง พระพุทธรูปปูนปั้นศิลปะเมืองน่านสามองค์สร้างขึ้นคราวเดียวกับการสร้างวัดอายุกว่าสองร้อยปีวัดได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด ปัจจุบันมีพระครูสิรินันทวิทย์เป็นเจ้าอาวาส โอกาสนี้ทรงเปิดแพรคลุมป้ายอาคารบวรธรรมเป็นอาคารอเนกประสงค์สูงสามชั้นสร้างแทนหลังเดิมที่ไฟไหม้สำหรับใช้เป็นห้องประชุมที่จำวัดและห้องปฏิบัติธรรม ทอดพระเนตรนิทรรศการแสดงภาพความเสียหายจากเหตุไฟไหม้ศาลาอเนกประสงค์หลังเก่าเมื่อวันที่ เจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทำให้ตัวอาคารพระพุทธรูปหนังสือและเอกสารเสียหายทั้งหมด แล้วพระราชทานพระราชวโรกาสให้สามเณรนักเรียนวัดดอนมูล สามสิบห้า รูปที่กำลังศึกษาอยู่ที่โรงเรียนนันทบุรีวิทยาพระปริยัติธรรมถวายรายงานผลการดำเนินงานโครงการตามพระราชดำริได้แก่เรื่องสุขภาพอนามัยส่วนใหญ่อยู่ในเกณฑ์สมส่วนด้านการศึกษาสามเณรนักเรียนได้เรียนรู้ผ่านระบบสื่อสารและเทคโนโลยีเพื่อการศึกษาต่างๆช่วยให้ผลการเรียนดีขึ้นต่อเนื่องในทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ด้านงานอาชีพสามเณรนักเรียนได้ศึกษาเรื่องระบบสหกรณ์ฝึกงานอาชีพช่างยนต์และช่างไฟฟ้ารวมถึงทดลองปลูกข้าวในแปลงนาสาธิตและร่วมกิจกรรมปลูกป่าในโครงการรักป่าน่านที่ห้วยมะลอด ด้านการอนุรักษ์วัฒนธรรมและภูมิปัญญาท้องถิ่นมีกิจกรรมศิลปะตัดกระดาษลายไทยนำใบไม้ต่างๆไปสกัดเป็นสีใช้ย้อมผ้าเรียนรู้เรื่องลวดลายและสีโบราณของเครื่องเบญจรงค์นำไผ่มาสานเพื่อประดิษฐ์เป็นโมบาย โรงเรียนนันทบุรีวิทยาเป็นโรงเรียนพระปริยัติธรรมที่ตั้งอยู่ที่วัดพระธาตุช้างค้ำวรวิหารเปิดสอนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก มีสามเณรนักเรียน สามร้อยสอง รูปเน้นการมีส่วนร่วมของทุกกลุ่มส่งผลให้โรงเรียนมีชื่อเสียงเจริญก้าวหน้าสามเณรนักเรียนสำเร็จการศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพได้รับรางวัลและประกอบอาชีพได้อย่างมั่นคงเป็นกำลังช่วยสืบทอดพระพุทธศาสนาและพัฒนาประเทศชาติ เวลา สิบสามนาฬิกายี่สิบหกนาทีเสด็จพระราชดำเนินไปวัดพระธาตุแช่แห้งอำเภอภูเพียงจังหวัดน่านทรงบำเพ็ญพระราชกุศลในพิธีปฐมฤกษ์สมโภชองค์พระมหาธาตุเจ้าภูเพียงแช่แห้ง ในการนี้ทรงวางพวงมาลัยทรงถวายน้ำสงฆ์และผ้าห่มองค์พระมหาธาตุทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยสักการะพระมหาธาตุปูชนียสถานคู่บ้านคู่เมืองนครน่านอายุกว่าหกร้อยปีซึ่งได้รับผลกระทบจากเหตุแผ่นดินไหวที่แขวงชัยบุรีของลาวสองครั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทำให้แกนยอดขององค์พระมหาธาตุด้านบนสุดมีสภาพเอียง และสายลวดที่ยึดยอดฉัดขาด ทางวัดและพุทธศาสนิกชนได้บูรณปฏิสังขรณ์และจัดพิธีสมโภชองค์พระมหาธาตุในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากนั้นเสด็จเข้าพระวิหารทรงวางพวงมาลัยจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่งบูชาพระเจ้าอุ่นเมืองพระประธานประจำพระวิหารทรงพระสุรายพระเจ้าทันใจยอดธงแช่แห้งวัตถุมงคลที่วัดจัดสร้างขึ้นเป็นรุ่นแรกในการจัดสร้างพระยอดธงใช้มวลสารทองหุ้มองค์พระมหาธาตุเจ้าภูเพียงแช่แห้งชนิดเดียวกันในการจัดสร้างยอดฉัตรทองคำในการบูรณะปี สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบสาม เสร็จแล้วเสด็จไปพลับพลาพิธี ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชา พระพุทธนวราชบพิตร ทรงเปิดพระอนุสาวรีย์เจ้าพญาครานเมือง ทรงพระสุราย ทรงเจิมแผ่นจารึกพระอนุสาวรีย์ ซึ่งวัดและผู้มีจิตศรัทธาจัดสร้างขึ้น เพื่อเป็นที่เคารพสักการะถึงคุณความดีของเจ้าพญาครานเมือง อดีตเจ้าผู้ครองนครน่าน ผู้โปรดให้สร้างพระมหาธาตุเจ้าภูเพียงแช่แห้ง เพื่ออัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุและพระพิมพ์เงินพิมพ์คำจากกรุงสุโขทัยมาประดิษฐานและย้ายเมืองจากเมืองวรนครมาตั้งอยู่บนดอยภูเพียงแห่งนี้ ทรงทำนุบำรุงพระศาสนาให้รุ่งเรือง สืบทอดเป็นมรดกอารยธรรมอันล้ำค่ามาจวบจนปัจจุบัน วัดพระธาตุแช่แห้งเป็นพระอารามหลวงชั้นตรีชนิดสามัญ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ยกเป็นพระอารามหลวงตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ปัจจุบันมีพระชยานันทมุนีเป็นเจ้าอาวาส พระสงฆ์และสามเณรจำพรรษารวม หนึ่งร้อยแปด รูป
สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงเปิดการประชุมวิชาการนานาชาติของสมาพันธ์นักชีวเคมีและชีววิทยาโมเลกุลแห่งภาคพื้นเอเชียและโอเชียเนียและการประชุมนานาชาติด้านชีวเคมีและชีววิทยาระดับโมเลกุล วันนี้เวลา สิบสามนาฬิกาสิบเจ็ดนาทีสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จไปโรงแรมเซ็นทาราแกรนด์แอทเซ็นทรัลพลาซาลาดพร้าว ทรงเปิดประชุมวิชาการนานาชาติของสมาพันธ์นักชีวเคมีและชีววิทยาโมเลกุลแห่งภาคพื้นเอเชียและโอเชียเนียครั้งที่ สามสิบ และการประชุมนานาชาติด้านชีวเคมีและชีววิทยาระดับโมเลกุลครั้งที่ แปด ซึ่งสาขาชีวเคมีและชีววิทยาโมเลกุลสมาคมวิทยาศาสตร์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ร่วมกับภาควิชาชีวเคมีคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลและภาคีเครือข่ายขององค์กรชีวเคมีระดับนานาชาติจัดขึ้นวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อเป็นเวทีแลกเปลี่ยนความรู้ความก้าวหน้าของวิทยาการด้านชีวเคมีและชีววิทยาโมเลกุลระหว่างนักวิจัยนักวิชาการและนักศึกษาทั่วประเทศตลอดจนเผยแพร่ผลงานวิจัยและนวัตกรรมสร้างเครือข่ายงานวิจัยกับนักวิทยาศาสตร์ระดับแนวหน้าของโลกเสริมสร้างความแข็งแกร่งทางวิทยาการของประเทศไทยอย่างต่อเนื่อง ในการนี้ทรงฟังบรรยายพิเศษจากเซอร์เกรกอรี พอลวินเทอร์ นักวิทยาศาสตร์รางวัลโนเบลสาขาเคมีปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และได้รับรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ในหัวข้อแอนติบอดีและแอนติบอดีเลียนแบบเสมือนเพื่อใช้เป็นยาทางเภสัชกรรม มีเนื้อหาเกี่ยวกับการใช้การรักษาของโคลนอลแอนติบอดี การพัฒนาเทคโนโลยีสร้างและดัดแปลงโมเลกุลของแอนติบอดีให้มีประสิทธิภาพสูงและมีความเสี่ยงเป็นสิ่งแปลกปลอมลดลง นำไปสู่ความก้าวหน้าในการพัฒนายากลุ่มใหม่จากชีวโมเลกุล ซึ่งมีประโยชน์มากในการรักษาโรค การประชุมครั้งนี้จะเป็นการขยายฐานทรัพยากรบุคคลสาขาชีวเคมีและชีววิทยาโมเลกุล ที่มีความรู้ความสามารถด้านวิชาการและการวิจัยระดับนานาชาติ และการได้รับการยอมรับในคุณภาพของวิทยาการบุคลากร และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องของประเทศไทยอันจะนำไปสู่โอกาสในการสร้างความร่วมมือทางวิชาการและวิจัยอย่างยั่งยืน หลังเสร็จสิ้นการประชุม พระราชทานพระวโรกาสให้ศาสตราจารย์เกียรติคุณ ดอกเตอร์หม่อมราชวงศ์ชิษณุสรรสวัสดิวัฒน์นำเซอร์เกรกอรีพอลวินเทอร์เฝ้า เพื่อศึกษาเกี่ยวกับงานวิจัยของสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ด้วย เซอร์เกรกอรีพอลวินเทอร์สำเร็จการศึกษาดุษฎีบัณฑิตจากมหาวิทยาลัยเคมบริดจ์สหราชอาณาจักร จากนั้นปฏิบัติงานวิจัยที่ห้องปฏิบัติการอณูชีววิทยาของสภาวิจัยทางการแพทย์ที่เมืองเคมบริดจ์ เป็นผู้ก่อตั้งและบริหารศูนย์วิจัยวิศวกรรมโปรตีน และก่อตั้งบริษัทเทคโนโลยีทางการแพทย์หลายแห่ง ปัจจุบันดำรงตำแหน่งคณบดีวิทยาลัยทรินิตี้มหาวิทยาลัยเคมบริดจ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์มอบปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลครั้งที่ สามสิบเจ็ด ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นวันที่สาม วันนี้เวลา สิบนาฬิกาห้านาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปมอบปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลครั้งที่ สามสิบเจ็ด ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ หอประชุมราชมงคลมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีเป็นวันที่สาม สภามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพมอบปริญญาปรัชญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์การวิจัยและพัฒนาการสอนเทคนิคศึกษาแก่นายพลากรสุวรรณรัตน์ จากนั้นผู้แทนพระองค์มอบปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์แก่ผู้ทรงคุณวุฒิและผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพระดับปริญญาเอกโทและตรีรวม หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบสาม คน มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพเป็นสถาบันอุดมศึกษาสายอาชีพมีวิสัยทัศน์ที่เป็นมหาวิทยาลัยชั้นนำทางเทคโนโลยีแหล่งวิทยาการเฉพาะทางชั้นสูงและมุ่งสู่การพัฒนานวัตกรรมเปิดสอนระดับปริญญาตรีถึงปริญญาเอกในเจ็ดคณะหนึ่งวิทยาลัยนานาชาติ ช่วงบ่ายผู้แทนพระองค์มอบปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์แก่ผู้ทรงคุณวุฒิและผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิระดับปริญญาโทและตรีรวม หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก คน มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิมุ่งมั่นจากการศึกษาด้านวิชาชีพและเทคโนโลยีชั้นสูงผลิตบัณฑิตนักปฏิบัติมืออาชีพด้านเทคโนโลยีชั้นสูงเพื่อรองรับอุตสาหกรรม องคมนตรีเป็นประธานการประชุมและร่วมแถลงการจัดงานโครงการหลวง สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนี้ที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรโครงการหลวงชนกาธิเบศรดำริจังหวัดเชียงใหม่พลเอกกัปปนาท รุดดิษฐ์องคมนตรีประธานกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวงเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการกลั่นกรองและขับเคลื่อนการปฏิบัติตามนโยบายครั้งที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ร่วมกับหน่วยงานต่างๆของมูลนิธิโครงการหลวงเพื่อติดตามการดำเนินงานสืบสานรักษาต่อยอดการพัฒนาพื้นที่สูงเพื่อประโยชน์ของชาวไทยและชาวโลก องคมนตรีเร่งรัดการช่วยเหลือด้านอาชีพแก่ราษฎรของศูนย์พัฒนาโครงการหลวงเลอตออำเภอแม่ระมาดจังหวัดตาก ขณะนี้ดำเนินการเข้าสู่ปีที่แปด ด้านโครงสร้างพื้นฐานได้ประสานความร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆใกล้จะสำเร็จตามเป้าหมายหลักที่ได้รับพระราชทานไว้คือช่วยเหลือด้านการอาชีพแก่เกษตรกรบนที่สูงบนพื้นที่สูงให้มีความอยู่ดีกินดีภายใต้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ตอนบ่ายองคมนตรีเป็นประธานการแถลงจัดงานประจำปีของมูลนิธิโครงการหลวงในชื่องานโครงการหลวง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่จังหวัดเชียงใหม่เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว องค์นายกกิตติมศักดิ์มูลนิธิโครงการหลวงและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรผู้ทรงก่อตั้งมูลนิธิโครงการหลวงรวมทั้งเผยแพร่และแนะนำผลิตภัณฑ์ผลิตผลต่างๆที่เป็นผลสำเร็จจากการส่งเสริมอาชีพแก่เกษตรกรบนพื้นที่สูงภายใต้แนวคิดเฉลิมพระเกียรติทศมมหาราชาสืบสานศาสตร์ชนกาธิเบศรดำริจากขุนเขาสู่ชาวเราและชาวโลกภายในพื้นที่ของศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรโครงการหลวงชนกาธิเบศรดำริระหว่างวันที่หนึ่งถึงเจ็ดธันวาคมนี้ จบข่าวในพระราช